ก็โอเคนะฟังเข้าใจนะแทบไม่ต้องอธิบาย อันนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นประจักษ์ประจักษ์ให้แก่พวกเราทุกคนได้เห็นของจริง พี่บอกเสมอใช่ไหมบอกว่าถ้าคุณติดสนิทกับพระเจ้าแล้วเดินถูกทาง แล้วถ้าใจคุณยังยังไม่เจอพระเยซูคริสต์นะ ในความหมายของพี่หมายถึงว่าคุณอ่านพระคัมภีร์หรือคุณเข้าเซลล์แล้วคุณยังไม่ ยังยังตาไม่สว่างยังตาบอดอยู่ คือคุณยังไม่เห็นความจริงยังไม่เห็นพระเยซูคริสต์นะ และคุณไม่เลิกนะ คุณยังมุ่งมั่นอยู่นะ คุณจะได้เจอ เห็นไหม นี่เป็นประสบการณ์คนที่สองรองจากน้ำหวานที่พระคัมภีร์เริ่มเป็นชีวิต นะจากเคยอ่านแล้วอ่านอีกอ่านไม่รู้กี่ครั้งอีกเคยอ่านไม่รู้กี่เที่ยว พี่เองก็อธิบายเขาไม่รู้กี่ครั้ง
อืม
ไอ้พระคัมภีร์ข้อนี้
หนูยังไม่เก็ตเลย
เห็นไหมก็ยังตาบอดอยู่ เห็นไหมถึงเวลาเมื่อไหร่พระเยซูคริสต์เห็นเหมาะสมพระองค์สำแดงแล้ววันนั้นตาสว่างนะคุณจะร้องไห้ไม่หยุดเลย มันจะเป็นอะไรที่แปลกมาก นะและเนี่ยจำไว้นะ ถ้าอีเนี่ย เกิดไม่เป็นพยานวันนี้นะแล้วเก็บไว้นะ แล้วถึงเวลาแบ่งปันนะจะเป็นการแบ่งปันที่สวยงามที่สุดเลย ไม่ต้องยาวแค่นี้แหละ เพราะถ้าคุณจะเข้าใจคุณจะเข้าว่าคำว่าแบ่งปัน นะ คำว่าแบ่งปันหมายถึงว่าเรากำลังเรากำลัง เรากำลังเอาอะไรมาแบ่งให้คนอื่นเขา คำว่าแบ่งปันเนี่ย นะแล้วจำไว้เลยนะ พระเจ้าพูดไว้นะคำพูดของพระองค์จะต้องเป็นจริง เมื่อคุณเป็นผู้แบ่งปันคุณก็เอาอะไรบางอย่างไปแบ่งปันให้คนอื่นเขา นะ เหมือนกับคุณกำลังหว่าน พอบอกคุณจะรับผลตอบแทนจากการที่คุณแบ่งปันจากการที่คุณหว่าน เห็นยังเห็นความสำคัญของการแบ่งปันแบ่งปันไหมแบ่งปันแบ่งปันพยาน อ่าเอาพยานที่เรามีประสบการณ์พระเยซูคริสต์มาแบ่งปันให้คนอื่นเขาฟัง เอาความหมายพระคัมภีร์ที่พระเจ้าแตะเราหรือพระเจ้าเราอ่านแล้วพี่พูดเสมอว่าแตะใจ อ่านแล้วไม่เข้าใจอ่านแล้วเป็นอย่างนี้เอามาแบ่งปัน นะ ที่เราใช้คำว่า มาแบ่งปันแบ่งปันแหละ พวกเราก็จะเข้าใจความหมายลึกซึ้งของคำว่าแบ่งปันจริงๆเนี่ยที่เราใช้ว่าวันนี้คุณแบ่งปันนะวันนี้คนนั้นแบ่งปันนะมันคืออะไร โอเคนะและถ้ามีประสบการณ์แบบนี้เอามาแบ่งปันจะเป็นการแบ่งปันที่สวยงามมากเลยและเห็นด้วยไม่มีที่ติเลย สักข้อหนึ่ง ต่อพระคัมภีร์ก็ไม่มีที่ติ
อันนี้รอประสบการณ์
เห็นไหมต่อพระคัมภีร์ก็ไม่มีที่ติ อะไรต่างๆนานา เห็นไหม โอเคนะนี่พี่ยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ฟัง ทั้งทั้งที่พี่อธิบายคนอื่นฟังแล้วเข้าใจฟังดีแต่จะเห็นว่าความรู้เนี่ยไม่ไม่เทียบเท่ากับความเข้าใจความเข้าใจนั้นที่ลึกซึ้งที่สุดคือการที่พระเยซูคริสต์เปิดตา เปิดตาแล้วเห็นเห็นจริงแล้วนี่เห็นตัวเองเลยเห็นไหม นะพี่บอกเสมอไงว่าถ้าคุณอยู่กับพระคัมภีร์จริงๆนะคุณจะเห็นตัวคุณเองว่าตัวคุณเองเนี่ยน่ารังเกียจ และคุณจะไม่รักตัวเองอีกต่อไป นะเหมือนกับเปโตรใช่ไหมพระองค์พระเจ้าข้ากรุณาถอยห่างข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์เป็นคนน่าเกลียด ข้าพระองค์เป็นคนบาป นะข้าพระองค์เป็นคนที่ไม่คู่ควรเห็นไหม แต่บางช่วงอาจารย์เปโตรบอกพระเยซูพระองค์ล้างขาอย่างเดียวไม่ได้นะพระองค์ต้องอาบน้ำผมด้วย เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นตัวเอง โอเคนะนี่ก็เป็นความพยานที่ที่ดีมากโอเคนะเนี่ย แล้วก็ ก็ยินดีด้วยดีใจด้วยแล้วพระคำพระเจ้าเมื่อแตะต้องเราเมื่อไหร่แล้วก็นั่นคือเป็นฤทธิ์เดชของพระคำแล้วเราจะเปลี่ยนได้จากการที่ลงลึกถึงพระคำระดับแบบเนี้ยระดับที่พระเยซูคริสต์เปิดตาเรา นะเพราะฉะนั้นอีที่อีลำดับพอพระคัมภีร์มาทั้งหมดเนี่ยนะกลับไปเรียบเรียงตามที่พูดมาทั้งหมดเลยเรียงเริ่มต้นจากข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ไปข้อนี้ข้อนี้แล้วเขียนไว้ที่หัวกระดาษในเปโตรหน้าเปโตรข้างบนเลยบอกว่าเตรียมแบ่งปันให้กับคนอื่น เผื่อคนอื่นเขามีปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตสามีภรรยาเราสามารถยกตัวอย่างเราได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็เป็นแบบนี้ นะแล้วเดี๋ยวนี้เราไม่เป็นแล้วเราหายเพราะอะไรเพราะนี่ พระคำอธิบายให้เขาฟังเลยมาเป็นอธิบายชีวิตเลย อธิบายชีวิตเราออกมาตามพระคำเลยมันจะเปี้ยเลยแตะแตะไม่ได้เลย เห็นไหมเพราะว่าถ้าเข้าใจแล้วพระคัมภีร์ปฏิปต่อกันหมด แต่เวลาพี่แบ่งปันเนี่ยพี่แบ่งปันแค่ท่านทั้งหลายที่เป็นสามีก็เช่นกัน จงอยู่กินกับภรรยาด้วยความเข้าใจในเธอ จงให้เกียรติแก่ภรรยาเพราะเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า และเพราะท่านทั้งหลายได้รับชีวิตอันเป็นพระคุณเป็นมรดกเพื่อว่าคำอธิษฐานของท่านจะไม่มีอุปสรรคขัดขวางพี่แบ่งปันแค่นี้ แต่พระเจ้าแตะต้องกับอีพระเจ้าสัมผัสเขาให้เขาอ่านต่อ ที่อ่านต่อมาคือขยายความข้างบน เห็นไหม โอเคไหมอย่าทำการร้ายตอบแทนการร้าย เห็นไหม แสดงว่าพระองค์กำลังบอกว่าถ้าสามีไม่ดีอย่าไปอย่าไปตอบแทนการร้ายเขา ถ้าเขาทำไม่ถูกโอเคไหม ก็เราบอกภรรยาว่าถ้าถ้าเอ่อสามีไม่ถูกใจเราก็อย่าไป อย่าไปแสดงอาการโต้ตอบเหมือนกับเขา ก็ต้องบอกสาภรรยาเหมือนสามีเหมือนกันถ้าภรรยาเป็นแบบนั้นก็อย่าไปโต้ตอบเขา เห็นไหม เพราะอะไร ด้วยว่า ได้ทรงเรียกให้ท่านกระทำเช่นนั้นเพื่อท่านจะได้รับพระพร
อืม
เห็นยัง
อืม
นะ ให้ให้คุณทำแบบนั้นน่ะ นะอย่าไปทำอย่าอย่าไปโต้ตอบสามีอย่าไปโต้ตอบภรรยาอย่าเขาทำชั่วอย่าไปทำชั่วกับเขาอะไรอย่างเขาโอเคไหมนะเพราะว่าอะไรเพราะเป็นที่มาของพระพร เพราะฉะนั้นอีถึงบอกไม่สงสัยเลยทำไมมันวุ่นวายนะตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายปีหลายครั้งทั้งนั้นที่พูดเขาแล้วพูดอีกสอนเขาเท่าไหร่นะมันก็ไม่ตาสว่างเพราะอะไร
เหมือนงูเห่าเหลือเลย
เห็นไหม นะต้องพระเยซูเปิดตา นะพี่บอกเขาไม่กระทั่งอะไรเฉย เหมือนก็บอกอ้อมแบบบอกไปพันครั้งมันตาไม่สว่างอะไรมึงคิดว่ามึงตายแล้วแค่นี้ง่ายๆ
ตา
คนตายแล้วจะไปได้ยินอะไรไงคนตายแล้วจะไปเจ็บได้ไงคนตายแล้วจะไปรู้สึกได้ไงคนตายแล้วจะไปชอบได้ไงคนตายแล้วจะไปเกลียดได้ไงนะคิดว่าตายแล้ว
เพราะมันยังไม่ตาย สำคัญมันยังไม่ตาย
เห็นไหม นะแต่รู้แต่คำว่าตายแต่หูไม่ตาย
เออ ตาก็ไม่ตาย
หูไม่ตายตาไม่ตายโอเคไหม เนี่ยอันนี้เป็นที่มาของพระพร
อย่าให้หูตาย
เห็นไหมแล้วพระคัมภีร์ถ้าเราอ่านเนี่ยอย่างอีพูดเนี่ยนะพระคัมภีร์สื่อสารต่อกันหมดเลยในแง่แง่การดำรงชีวิตของสามีภรรยา เห็นไหมให้เขาละความชั่วและกระทำความดี เพราะถ้าอ่านพระคัมภีร์ประดิษฐ์ประต่อมาเราจะรู้เลยในที่นี้ว่าให้เขาละความชั่วคืออะไร ละความชั่วคืออะไรคือเราไปตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย
อืม
สามีว่าเรามาเราว่าต่อไปเลยนี่ เห็นไหม นะสามี เอ่อ ไม่ทำงานวันนี้กูไปทำมั่ง เนี่ยอย่างเงี้ยก็เรียกว่าตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย ให้เขาใฝ่หาสันติสุขและมุ่งดำเนินไป เพราะว่าพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเฝ้าดูคนชอบธรรม และพระกรรณของพระองค์สดับคำ เอ่ออ้อนวอนของเขา ใช่ไหม แต่พระพักตร์ของพระองค์ไม่เป็นมิตรกับคนทั้งหลายที่ทำความชั่ว ก็ต้องหมายถึงว่าอะไร เมื่อไรก็ตามถ้าเราตอบแทนการร้ายการร้าย เราเป็นศัตรูพระเจ้าทันที เมื่อไรก็ตามถ้ามีเหตุร้ายเข้ามาในชีวิตเรา แล้วเราไม่ทำเหมือนกับเขาแล้วไม่ตอบแทนเขาเหมือนเขาทำเขาทำกับเรานะเมื่อนั้นพระพรมาทันที
อาเมน
เห็นไหมเพราะพระกรรณของพระองค์ทรงสดับคำอ้อนวอน แปลว่าอะไรถ้ามีปัญหาให้อธิเล่าให้พระเจ้าฟัง
อืม
อย่าไปตอบแทนเขาแต่เล่าให้พระเจ้าฟังเห็นไหม
ยอมเลย
นะ แล้วอีกก็ต่อมาอีกข้อหนึ่งถ้าจำไม่ผิด เอ่อในบทที่สองถ้าจำไม่ผิดข้อสิบห้าเพราะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ที่ใจท่านทั้งหลายระงับความโฉด ของคนเขาด้วยการประพฤติดี เห็นไหม เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้คู่ชีวิตคุณน่ะหรือศัตรูตรงข้ามคุณน่ะมันจะหยุดพฤติกรรมนั้นได้ต่อเมื่อคุณไม่ตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย แต่ถ้าคุณตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายนะมัน action ทำ reaction มาตลอดเวลาไม่จบไม่สิ้นเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีก เดี๋ยวจะมีรุนแรงขึ้นอีกเห็นไหม นี่พี่ถึงบอกว่าอีเขาเป็นการเป็นเป็นคำพยานของอีที่พระเจ้าเป็นผู้แตะตาเขาและเขาเห็นพระคำและพระคำสอดคล้องกันและประดิษฐ์ประต่อกันอย่างยิ่งเลยเห็นไหม แล้วก็คือหัวใจก็อยู่ตรงนี้ ในการประดับกายของท่านนั้นอย่าให้เป็นการประดับภายนอกด้วยการถักผม ประดับด้วยเครื่องทองคำและนุ่งห่มเสื้อผ้าสวยงาม สิ่งเหล่านี้ช่วยคุณไม่ได้ คุณมีสามีคุณใจสามีอยู่ใต้อานัตคุณหรืออยู่หลงหลงคุณหรืออะไรสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้คุณชนะสามีได้ โอเคไหมนี่ แต่จงให้เป็นการประดับภายในจิตใจ แต่งด้วยเครื่องประดับซึ่งไม่รู้เสื่อมสลายคือด้วยจิตใจที่สงบและสุภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐยิ่งในสายพระเนตรของพระเจ้า สรุปแล้วไง แต่งที่จิตใจ ใช่ไหมคือแต่งจิตใจคือ ใจเราจะต้องไม่มีรากขมขื่นใจเราต้องไม่มี การตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายนั่นแหละเป็นที่มาของพระพร ของ ว่าไปแล้วโดยของชีวิตคู่แล้วก็พูดอีกแง่หนึ่งคือหมายถึงว่าใช้ได้เฉพาะ ใช้ได้ทั่วไปซะด้วยซ้ำไป โอเคนะนี่คือพี่ขยายความคำพยานของของอีให้ฟังโอเค